Yeah, not too much. I think พอแล้ว Genoeg.
A little bit.
Enough.
For now, just do a bit like this and stick it here and try if you can walk easier.
ถืกกักบริเวณพี่น้อง เขาบ่ให้ออกไปไสมากมาย ก็อยู่ไปแล้วเนาะวันหยุด ก็กินซั่นตั่ว สิมีหยังได้ จากความคลายเครียดก็คือความกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย กำลังแช่ผัก กินแกล้มไส้กรอกลูกชิ้น น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อยามกินว่ามันแซ่บปานใด สวัสดีค่ะ Nicetoseeyou ผัวฝรั่งมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาหยัง มื้อนี้มากิน กินแล้วก็มีเรื่องสิเว้าให้ฟังนำแหน่จักหน่อย เกี่ยวกับความคิดเห็นบ่ตรงกันของแฟนคลับที่เพิ่นคอยปกป้องตาเฮานะพี่น้อง ก็ขอบคุณมา ณ ที่นี้เด้อจ้า แฟนคลับที่เพิ่นฮักตาเฮา เพิ่นก็บ่อยากเห็นให้เห็นผู้ใดมาด่าตาเฮา มาว่าตาเฮา ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแอมก็บ่ฮู้สิเอาคำใดมาขอบคุณผู้เพิ่นแบบเพิ่นเป็นเดือดเป็นร้อนอันกับตาเฮานะจ้ะ แบบว่ามีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นมาด่าว่าตาเฮาบ่มีการศึกษา เว้าภาษาบ้านเขาก็บ่ได้ จนไปซื้อของอยู่อีเกีย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แอมก็ตอบกลับไปอยู่ดอกจักหน่อยว่า เอ้า บ่ได้บอกว่าอยู่อีเกีย แสดงว่าเจ้าของก็ไปซื้อของถูกอยู่อีเกียคือกันติน้อ เลยว่าซั่นนะ ก็เลยเฮ็ดคอมเมนต์หัวเราะไป เพิ่นก็เลยด่ากลับมาว่า เว้ากับพวกบ่มีการศึกษาน่ะ เว้าบ่ฮู้เรื่องดอก เพิ่นว่า บัดทีนี้มันก็มีแฟนคลับข้อยน่ะ เพิ่นขึ้น ก็ไปใส่กันเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย ในคอมเมนต์ ข้อยก็บ่ได้กลับเข้าไปอีกดอก ข้อยก็แบบเหมือนกับว่าข้อยก็ยุ่งเนาะ ช่วงนี้บ่ได้ไปไล่เบิ่งคอมเมนต์อิหยังเก่าๆ ก็สิไล่ตอบแต่คอมเมนต์ใหม่ๆนะจ๊ะ เพิ่นก็เลยส่งข่าวมาในเพจ Nicetoseeyou ผัวฝรั่งให้ฮู้ว่าคอมเมนต์นี่มัน อุ้ย อุตลุดแฮง ใส่กันนัวเลย มีคนเข้ามาด่าแม่ใหญ่นั่นจั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยก็เลยเข้าไปไล่เบิ่ง แสดงว่ารุนแรงเติบพี่น้อง YouTube บล็อก <laughs> บล็อกคอมเมนต์นั้นเลย ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่คอยอยู่เคียงข้างแอม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ฮักกัน ขอบคุณที่เห็นใจกัน ที่ยามแอมถืกด่าถืกเขาว่าเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีหลี บ่ฮู้สิมีคำใดมาเว้านอกจากคำว่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ฮักและเข้าใจแอมนะจ้าเนาะ มามื้อนี้แอมก็บ่มีหยังหลายดอก มาโชว์กินอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ก็มีลูกชิ้น มีไส้กรอกเทิงไส้กรอกของฝรั่งเทิงไส้กรอกอีสานเฮานี่แหละจ้ะสั่งจากเจ้าของร้านที่แอมทำงานอยู่เพิ่นเฮ็ดขายผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้เด้อจ้าเด้อแต่เพิ่นน่ะบ่รับประกันการบูดเพิ่นน่ะคันแม่นส่งเมือไทยเพิ่นน่ะน่าจะ <laughs> มาจ้ามากินโรเดอร์ กินไหม กินไหมล่ะ มาพี่น้องอันนี้ตั้มข้าวปุ้น
Ah, clean.
See you ไหม You can sit ไหมเอาผัวมานั่งลำบากแล้วพี่น้อง <laughs> เอาผัวมานั่งลำบาก
สวัสดีครับ
<laughs> เอาผัวมานั่งลำบากนำแล้วบัดนี้ มา
I try this sausage.
สามห้างพี่น้องเอ้ย
Really Thai?
Not I not ว่ะ มาค่ะ
Not like Thai, but
Yeah, but this sweet a bit.
sweet and spicy.
เฮ้ยพี่น้องแสบหลาย
Mm.
มันเด้อ แสบปะ
แซ่บ
อืม
Mm. Lekker.
This
Yeah.
I try.
Yeah, try. I try. You do on the barbecue.
Yeah. อืม
Yeah.
เข้าใจอยู่ อืมเซ็กซี่ เซ็กซี่
Mm. How is the sausage? Premium
Try.
or not?
ไม่ not เปรี้ยว I think not เปรี้ยว but you must try not with our sauce first. You
But I like with sauce.
okay?
Mm.
อยากใส่มืออยู่พี่น้องแต่บ่อยากเอาทิชชู่มาเช็ดเพราะ หยัง
Very little bit, but
ช่วงนี้ทิช ชู่
almost not.
ช่วงนี้ทิชชู่มันแพง
Lekker. Mm.
<laughs> Sorry ซอด้วงซออู้ซอสามสาย
Ooh. Oh, it's a good sausage. They're nice. Isan sausage.
มาพี่น้อง ผักขาต่อ ผักเหม็น <laughs> โรเดอร์บอกผักเหม็น
Yeah.
ช่วงนี้ต้องพากันบ่ได้ออกไปไสพี่น้องกักโตอยู่บ้าน กิน ออกไปแน่ก็สิไปซื้อของกินนี่แหละจ้ะแล้วก็ไปทำงาน พอได้อยู่ซอสเซจอันนี้พี่น้อง มีกลมๆมาเลยเนาะ
Yeah. Oh, daar.
กินไปกินมาสม ตอนซิมผสม อ่ะถ่ายเนี่ย เปรี้ยวไหม
Nee.
ไม่เปรี้ยวโอเคครับ
Lekker.
ไม่ต้องพี่น้องเลย การกักตัวอยู่บ้านทำยังไง นี่แหละ <laughs> กิน เอานี่
Oh, I do like this.
โอเค กินเสร็จก่อนอีสาน แสบคือเมียอีสานปะ
Vet.
<laughs> อ้าว เลือกคืนแทนไหม
Yeah.
เครื่องนี้ ต้องเตือนกัน ระมัดระวัง โควิดพี่น้องเอ้ย เตือนกันล้างมือเตือนกันล้าง <coughs> กินวิตามินกินหยังเตือนกันตลอดเวลา Because we will together
Mm-hmm.
until you are 100 and I 80.
80.
Yeah.
Oh, shall I be 110, you 90? Is that better?
No,
Nee?
so old.
Mm.
You be like 100 year old and I
Mm-hmm. 80.
be 80,
81.
81, yeah. And you die together. Okay?
Okay. But not sign contract, eh?
No, not <laughs> silent.
<laughs>
พี่น้อง มันออกมาแพ้ไปไหนก็กินน่ะ กินมันอย่างเดียว ขอโทษฉันไม่ต้องงองแงงตรงกลางงองแงงนะที่ไม่ถือ เขาบอกว่าที่เขานำหลองเพลงไปนำเสียผัวเฒ่า แล้วเราก็ได้ผัวเฒ่าจริงๆแต่ผัวเฒ่าเราดีมากเลยนะ ใจเย็น รักเรา ตามใจเราเข้าใจเราพี่น้อง <coughs> นะจ๊ะนะจ๊ะ ข้อดีข้อเสียมันก็มีแตกต่างกันเนาะ เจ้าบ้าบอ มันไม่หรอกคลิปนี้มันกินอ่าง ค่ะ มากินอ่างมาหมูเจ้าซื่อๆเด้ออย่าว่ากันเด้อ ไม่กินโค้กว่าไม่กินเป๊ปซี่
Mm. My God, you make a lot.
Yeah. Run for us. เออใส่ก่อนเออใส่ก่อนเออใส่ก่อน Clean it after I eat. After I finish it.
This is my last bowl.
Because you อิ่มมาก
No, not maak, but enough.
<laughs> อือหือ อ้ำ กินผักด้วย กินผักด้วย โอ้ยแสบหลายพี่น้อง แสบหลายนะพี่น้องเพียง2 นาทีละ <coughs> บ่อยู่ด้นดอกเนาะจ้ะเนาะ มาเว้าสู่กันฟัง EP 27เด้อพี่น้องรออีกนิดนึงเพราะว่า แอมกำลังหาวิดีโอเก่าๆรูปเก่าๆรูปงานแต่งหยังสิเอามาไว้ในวิดีโอนี่ เพราะว่ามันเป็นวิดีโอที่แอม มีความสุขในชีวิตแอมก็อยากเฮ็ดออกมาให้มันดีๆ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วมีความสุขมีความสุขไปนำเนาะจ้ะเนาะไปแล้ว นั่งด้นบ่ได้
I sit on my hand. <laughs>
<laughs> นั่งด้นบ่ได้ผู้ลางคนไปแล้ว <coughs> นอกจากขอบ่ด้นดอกพี่น้องแอมว่า อาจสิแล้วเสร็จ แอมสิพยายามเฮ็ดให้มันแล้วเสร็จภายในอาทิตย์นี้พี่น้องได้เบิ่งกันแท้ๆพี่น้องบ่ หากันอีกสักนิดนึง เนาะจ้ะเนาะแอมขอเวลาอีกนิดนึงกับ EP 27มันเป็นถามเฝ้าถึงกับเป็น EP ตอนจบ ในการตามหาฝันในการเดินตามหาฝรั่งของแอมนะพี่น้องว่ามันได้เป็น EP ที่แอมได้ ครบทุกรูปแบบเนาะจ้ะเนาะ จังไหนก็ขอบคุณมาณที่นี้เด้อจ้าเด้อที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้แอมเสมอมาเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่ฮักกันขอบคุณในคอมเมนต์ที่ดีๆและขอบคุณในคอมเมนต์ที่ไป ไฟกันกับคนที่มาคอมเมนต์ด่าแอมนะจ้ะแอมก็ขอบคุณหลายๆแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คือว่าล่ะเนาะจ้ะเนาะบางครั้งแอมก็เก็บมาใส่ใจอยู่แต่บางครั้งแอมก็ปล่อยผ่านมันก็แล้วแต่ ว่า สภาพจิตใจแต่เฮาในขณะนั้นมันเป็นแบบใดอย่างที่แอมบอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอมบ่ท้อดอกจ้ะเพราะว่าหยัง ถึงมันสิมี ความรู้สึกบ้างในใจแต่เฮาเวลาถ้าเฮาถูกด่าถูกล้อถูกล้อปมด้อยหรือว่า ถูกด่าเรื่องภาษาถูกด่าเรื่องการศึกษา ถูกด่าจั่งใดก็ คันแต่เฮาปล่อยผ่านมันก็แล้วแต่ว่า บางครั้งแอมตอบไปแอมก็อยากให้เขารู้สึกบ้างว่าเวลาถูกด่ากลับน่ะมันเป็นจั่งใดแต่ถามว่าจิตใจแอมน่ะมันแข็งแรงพอพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงแอมดอกเด้อจ้าเด้อแต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆผู้เพิ่นที่เพิ่น บ่อยากเห็นคำดูถูกเหล่านั้นในคอมเมนต์ผู้เพิ่นที่แต่เพิ่นมักเพิ่นชอบแต่เฮานะจ้าจั่งใดก็แอมก็ขอบคุณมาณที่นี้เด้อจ้าเด้อ Nice to see you ผัวฝรั่งขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยกับวิกฤตแบบนี้นะคะขอให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวขอให้ผ่านพ้นในช่วงวิกฤตนี้ไปได้โดยรอดปลอดภัยเด้อค่ะบรรดา FC ทั้งหลายขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปถ้าจะพยายามทำ EP 27 ให้เสร็จเร็วที่สุดนะคะ Nice to see you ผัวฝรั่งอีกรอบค่ะ